มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อบ้านนี้ยามเกี่ยวข้าวเพิ่นกินข้าวในคอกนั่นเพิ่นเฮ็ดคอกไว้กินข้าว สำหรับกินข้าวยามเกี่ยวข้าวเฮ็ดกินข้าวในคอกเด้อนี่เคยเห็นบ่หม้องใดบ่เคยเคยเห็นบ่เนี่ย กินข้าวในคอกนั่นน่ะเนี่ยคอก คอกกินข้าวสำหรับอันยามเกี่ยวข้าวนั่นน่ะ ไม่ต้องค่อยได้ข้าวหลายเด้อพะนะ เขามาเทเด้อพี่น้องหันเฮาเซากินข้าว อ่าคืองามแต่ว่า สีหยังเขาก็สีหยังนี่ฮะ
รถบักขาม
สีเม็ดมะขามอ่างามบ่พี่น้องงามบ่ งัวทับว่ะงัวทับซื้อซื้อใส่ซื้อใส่เดี๋ยวก่อนนี่ ฮะ ซื้อในใส่ในเฟซติ ฮะ
ลูกบักช็อกโกแลต
โอ้ลูกบักช็อกโกแลต โอ้ยคักแค่ นี่มาเจ้าเก่าหน้าเอาไม่เจ้าเก่าหน้าเอางัวหนึ่งงัวเอาเด้อ โอ้ เขาคือไปพอว่าเขาพอมาแต่ไสวะ ในโทรศัพท์ โอ้งัวเฟซนะพี่น้องงัวทักเฟซปะนะเว้าไหม อ๋ออันนี้มันตื่น งัวเฟซปะนะเว้าไหม เออเสียตีซื้องัวซื้องัวได้เฟซกับเปลี่ยนเนาะ ซื้อได้เฟซเขาเขาเขาส่งมาให้เลยเตียว เออ
แกมาหอดบ้านแล้ว
นี่เด้อพี่งัวพี่น้อง งัวออนไลน์งัวเฟซ สั่งมาสั่งมาส่งมาฮอดบ้านเลย นี่เด้อพี่น้องเบิ่งบ่ งามเด้องามอยู่งามอยู่ รอให้มันใหญ่กันเดี๋ยวมาอัปเดตเด้อ ยามเกี่ยวข้าวบ้านนี้กินข้าวในคอกนั่น นี่เห็นบ่ ยามเกี่ยวข้าวบ้านนี้ได้กินข้าวในคอกเด้อ มันพอยามเกี่ยวข้าวเพิ่นกินไข่กินข้าวในคอกเป็นประเภทนี้เด้อพี่น้อง <laughs> กินข้าวในคอกเด้อเด้ เฮ็ดเฮ็ดคอกกินข้าวเด้อเด้อ กินแต่ยามเกี่ยวข้าวซื่อเด้อเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าใส่ต้มก่อน
กินที่มาเข้าไป กินข้าว ลาบงัวปิ้งปลา ต้มงัว กล้วยก็มีเด้อเอากล้วยมานะ กล้วยเป็นเครือเลย
ของหวาน
อืม
ขัดซ้อนละ
กล้วย
จานเจ้ามา
พ่อเน้นพ่อกินอะไรแล้วบ่ต้องเอาไป
<laughs> โอ้
มีบ่
ตำบักหุ่งต้มงัวปิ้งปลาลาบงัว
เขาว่าเที่ย จะเขาว่า
ทางนั้นนี่เป็นเพียนั่นเนาะมักเพียคักเด้อ
บ่ครับ
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่ดอกเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อบ้านนี้ยามเกี่ยวข้าวเพิ่นกินข้าวในคอกนั่นเพิ่นเฮ็ดคอกไว้กินข้าว สำหรับกินข้าวยามเกี่ยวข้าวเฮ็ดกินข้าวในคอกเด้อนี่เคยเห็นบ่หม้องใดบ่เคยเห็นบ่เนี่ย กินข้าวในคอกเด้อเนี่ยเนี่ยคอก คอกกินข้าวสำหรับอันยามเกี่ยวข้าวเด้อเนี่ย ไม่ต้องค่อยได้ข้าวหลายเด้อพะนะ
สิได้น้ำอัน
กินข้าวในคอกเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันแซ่บๆ
มาหอดเลย
เด้อ เถียดเด้อเถียดเถียดกล้วยอัดเถียด
ถุงละพันหนึ่งเนาะพันเอ็ดพันสองอย่างหลาย
เขาบ่เพียง
บักเนาะเดี๋ยวผู้หนึงอ่ะเป็นหลานเขยพระดม
ตะกี้บ้าน
เออเอาข้าวเหนียวไปขายคือข้าวเหนียวมากินอ่ะ
บ้านหนองบัวมากินงานถมหา กินก็ลาบงัวหรือบ่แซ่บเขาอีห่อมากินไปกินกับเขาบ้านเขา
เอาข้าวเหนียวไปขายซื้อข้าวเหนียวมากินแล้วแล้ว
กินข้าวอิ่มก็สิเทข้าวเด้อพี่น้องบัด ก็เกี่ยวแต่ดอนนะว่าเขาก็เดี๋ยวเขามาเท ก็ไปเชี่ยเสปิกับ อันนี้สิเอาไปขาย อันรถใหญ่สิเอาไปตากพะนะ ใช้รถใหญ่ไปแล้วเด้อ หมู่หนึ่งหมู่เกี่ยวแตะเช้า เขามาเทเด้อพี่น้องหันเฮาเช้ากินข้าว เดี๋ยวจะเขาไปเบิ่งบาดเจียวต่อเด้อพี่น้องเด้อ มัน มันหลายๆคันเนาะรถมาเบิ่งรถเจียวเนาะมื้อนี้ไม่เกี่ยวหน้าหน้าบ่าวเนาะ ลงเกี่ยวเขาเด้อพี่น้องลงเกี่ยวเขาเด้อบัด ลงเกี่ยวเขาแล้วกินเขาอิ่มลงเกี่ยวเขา โอ้ นี่ว่าเจียตัวนี้ เขางามเด้อเนี่ย เขาหอมมะลิเขางามครับ ตาวะ เบิ่งใส่กันหม่องล่มกับหม่องบ่ล่มเด้อพี่น้อง ส่วนยามเกี่ยวเขาก็สิพาพี่น้องเบิ่งตักเกี่ยวเขาละบัดนี้ ไอ้พุ่นเขาสั้นทั้งนี้เขาล่มเบิ่งใส่กันเด้อพี่น้อง มันล่มกับบ่บ่ล่ม ฟาง โอ้ฟางกองขี่ฟางใหญ่กองเลยเนี่ยมันตัดตัดตั้มไหล เออพี่น้อง มาหันเจ้าเขาล่มมาเบิ่งทางนี้เจ้าเขาสั้นนะพี่น้องข้างหนึ่งสั้นทางหนึ่งล่มมันต่อเขาให้เดียวกัน เออพี่น้องนี่เขาสั้นเด้อ เขาสั้นงามๆเลย ฟางสิบ่ออกหลายทอน เขาล่มเด้อ ทางนี้บ่มีส่วนทางนี้บ่มีเขาเด้อพี่น้องส่วนทางนี้ ส่วนทางนี้บ่มีเขาส่วนทางพุ่นเขางาม มาให้เดียวกันเด้อครับอันกับอันกับอันผ่านมาว่าหั่น อุ้ยไงวะ ผู้เปิดก็บ่ใส่แว่นตาแล้วเนาะ ไง เดี๋ยวมาทุกหญ้าไปพร้อมเลย เออพี่น้องเด้อหน้าเจ้านี่ ตะเสาลงมาตะเสาเขาเกี่ยวแล้วเคาะแถวหนึ่งไปหันนะ หน้าเจ้านี่สิได้เกี่ยวอยู่ประมาณสามวันนะพี่น้องสามวัน หลาย เจ้าเดียวนี่หลายเพิ่นเฮ็ดหน้าหลายเนาะ เจ้าเดียวแม่นเบิดเลยไปพูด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 เด้อพี่น้องเด้อหลายหลายครับเจ้านี่ สิได้เกี่ยวอยู่นี่สามมื้อนะพี่น้องเด้อ มาอัปเดตเกี่ยวเขาอีกเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่มีแนวไปแล้วสิพาพี่น้องมาเบิ่งเกี่ยวเขาอยู่นี่ล่ะกินข้าวพร้อม เกี่ยวเขากินข้าวอยู่นี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ โอ้รถเจียว รถเจียวน้ำมันเหลือหน่อยพะนะ โอ้มันอยากฟังแล้ววะอ้าวมันอยากฟังเนี่ยเด้อ เนี่ย
ว่าไอ้ว่าบ่ล่ะ
โอ้ยเอาเนาะไปกันได้ มันอยากฟังเนี่ยเจ้าก็บ่ไปว่าฟังไว้มัน
ไป
โอ้ย เพิ่นแต่ปล่อยมันกินเดียวเด้อพี่น้องเนี่ย เออ เกี่ยวเขาเนาะ เนี่ยงัวเนี่ยงัวออนไลน์ งัวเฟียด มันเกี่ยวเขา เนี่ยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้โทนี้สักก่อนเด้อสวัสดีเด้อสวัสดีทุกคนเด้อ
บอกว่าเราว่าความ